ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Black Clover Rise of Wizard King นะคะ หรือว่าเกม Black Clover Mobile กันเองค่ะ วันนี้นะคะก็ตามสัญญาเลยเนาะ วันครั้งก่อนนะคะเรารีวิวแบบว่าวิลเลียมไปใช่ไหมแล้วเจก็บอกว่าถ้าเจเปิดได้มิโมซานะคะเจจะมารีวิว ซึ่งตอนนี้ก็ได้มิโมซา2ดาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นทีมมิโมซาดูนะคะ ก่อนที่จะลองเล่นเนาะ เดี๋ยวเราแวะไปดูใน arena ก่อนดีกว่าว่ามีใครเล่นบ้างไหมนะคะเผื่อจะจัดทีมตามได้นั่นเองนะ มา ใน arena นะฮะผู้เล่น อันนี้เป็นผู้เล่นระดับสูงนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าจะเล่นแค่ทีม เอ้ยไอ้นี่มาไงเนี่ย เดี๋ยวนะ คิริโตะเหรอ เอ้ยเคียโตะ เคียโตะมาไงเอ่ย เอ๋ ตอนแรกนะคะ ทีมนี้มันอยู่อันดับหนึ่งนะทุกคน ไอทีมเจเมเลกับเฟอร์เกเลียนเนี่ยมันอยู่อันดับหนึ่งนะคะ แล้วเจก็ได้มีการทำคลิปเนาะเล่นเจเมเลโอไปแล้วนะคะ กับทีมแบบว่าแบบนี้เลยนะคะก็เดือดอยู่พอสมควรใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคลิปก่อนหน้าแบบสดๆร้อนๆเลย เอ้ย อันนี้มีว่ะ อันนี้เขาเล่นกับไอ้นี่นะคะ อ๋อ เล่นกับเจทีมเขียวล้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอกสุดลอกสุด ไม่เห็นวิลเลียมเลยนะ มิโมโผล่มาแค่หนึ่งเองเหรอ อันนี้ลีกสูงนะคะลีกต่ำนี่ ลีกต่ำก็ ที่7นะคะ ใช้เขียวล้วนเหมือนกันเนาะเป็นริวตรงนี้ อันนี้ ไม่ค่อยนิยมแฮะ แต่ว่าเจลองเล่นแล้วนะ มันก็ค่อนข้างเก่งนะคะ2ดาวเนาะ เพราะว่ามีทั้งแบบ passive ที่ทีมเขียวล้วนด้วยนะคะ ที่ให้ในส่วนของอมตะกับตัวที่ ATK สูงที่สุดเนาะ แล้วก็ 2 ดาวนี่คือมันจะโยน SP ให้เพื่อนนะคะ แบบทุก turn เลย วันนี้เดี๋ยวมาไขข้อสงสัยกันเนาะว่าทำไมแบบเขาไม่ค่อยเล่นกันนะคะ แต่ว่าเจลองเล่นอยู่มันก็เก่งนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ใช้จักรยานในการรับชมแล้วกันเนาะว่าแบบทำไมเขาถึงไม่ค่อยเล่นกันนั่นเองอะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกม Black Clover Mobile เติมง่ายในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ เติมก่อนค่อยจ่ายก็ได้นะ เพราะมีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย เติมในเว็บก็ได้ เติมในไลน์ก็ดี เติมถูกเติมง่าย เติมไวบริการ 24 ชั่วโมงพร้อมแล้วต้อง Richman Shop มาทุกคนนี่นะคะก็คือน้องมิโมนะคะที่เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ปั้นเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเนี่ย ก็น้องนะคะ ถ้าใครที่ใส่น้องเนาะก็จะเล่นทีมนิยมทีมเขียวนะคะเล่นคู่กับชาร์ลอตนั่นเองเนาะเพราะว่าจะได้ passive ซ้ำกันถึง 2 อันนะคะก็คือ passive น้อง ชาลอตด้วยนะคะที่เป็นแบบว่าเป็นเพิ่มเกราะเนาะเพิ่มโล่นะแล้วก็จะได้ในส่วน passive สีเขียวของน้องมิโมนะคะที่เป็น ตัว ATK สูงสุดได้อมตะนั่นเองเนาะก็คือ turn แรกเนี่ยไม่ตายแน่ๆนะคะซึ่งทีมที่เจจะเล่นวันนี้ในทีมเขียวล้วนน่าจะเมื่อกี้เห็นเขาเล่นแรงกิสกันใช่ไหมแต่เราไม่นะฮะเราไม่เล่นอย่างนั้นนะเจจะเล่นในส่วนของเจเมเลนะเฟอร์เกเลียนนะคะเฟอร์เกเลียนร่างเป็นร่างบุกเบิกเลยก็คือร่างแรกนั่นเองจะลองเล่นกับร่างนี้ดูนะคะว่า work ไหมเพราะว่า เจลองเอาเฟอร์เกเลียนไปเล่นกับโนเซลมาแล้วมันค่อนข้าง work นะคะก็เลยอยากเอาน้องกลับมามีบทบาทเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีโนเซลก็ตามแต่ว่า เท่าที่เล่นกับโนเซลแล้วมันแบบว่าค่อนข้างเก่งเพราะว่าโนเซลอ่ะเขามีในส่วนของแบบเหมือนกับมัน burst damage ได้2รอบใช่ไหมแต่ว่าเฟอร์เกเลียนรอบเนี้ยคือ มันก็จะ burst damage ได้2รอบเหมือนกัน ulti รอบหนึ่งนะคะก็คือน้องมิโมะเขาจะโยน SP ให้ได้แล้วก็ชาลอตเขียวก็จะโยน SP ให้ได้เหมือนกันเรียกว่าเป็นทีม rush damage นะคะหรือว่าเป็นทีมแบบว่ารีด damage แบบใช้ ulti รัวๆแบบไม่กลัวเปลืองนั่นเองเนาะแล้วก็น้องชาลอตนะคะชาลอตก็เอามากางเกาะด้วยนะคะแล้วก็เอามา passive สีเขียวด้วยเนาะแล้วก็จะเป็นมิโมนั่นเองอ่ะนี่คือทีมที่เจจะเล่นเนาะแล้วก็วันก่อนนะคะมีคนถามด้วยเนาะเรื่องฟาน่านะคะเดี๋ยววันนี้เอาฟาน่ามาลงด้วยแล้วกันเนาะดูกันไปเลยว่าเฟอร์เกเลียนกับฟาน่าเนี่ยอันไหน work กว่ากันอันไหน damage บึ้มบั้มกว่ากันก่อนที่เราจะไปดู PVP Showcase นะคะขอแวะพูดถึงเรื่องการ์ดกับ skill น้องกันหน่อยเนาะแล้วก็พูดถึงว่าน้องต้องเน้นใส่อุปกรณ์อะไรการ์ดจำเป็นไหมต้องเล่นกี่ดาวอะแบบคร่าวๆเร็วๆแล้วกันสำหรับการ์ดน้องนะคะถามว่าจำเป็นไหมบอกเลยว่าจำเป็นมากถึงไม่ได้จะเล่นกับน้องจะเอาไปเล่นกับตัวอื่นเนี่ยหรือว่าแบบไม่ได้จะเก็บน้องก็ควรเก็บการ์ดน้องไว้นะคะเพราะว่าการ์ดน้องเนี่ยคือเขามีโอกาสนะคะเริ่มต้น 60% นะคะถึง 100% ที่จะเพิ่ม MATK นะคะให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะคะ 15% ถึง 30% เลยนั่นเองซึ่งหมายความว่าถ้าจะเล่นกับตัวเฟอร์เกเลออนพลัง MATK 50,000 มีโอกาส 60% เลยที่น้องจะสามารถ เพิ่ม MATK ให้ J 7,500 นั่นเองนะแต่ถ้า J อัพเต็มนะแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์นะพูดไปก่อนถ้าอัพเต็มมีโอกาส 100% ที่จะเพิ่ม MATK 30% ก็เท่ากับว่า30% ของ 50,000 มัน 15,000 นะคะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของ skill 1นะคะอันนี้ก็คือเป็นโจมตีไปนะคะแล้วก็ heal ประมาณ 20% ใช่ไหมของHP สูงสุดของน้องประมาณนี้นะถ้าแปลไม่ผิดเนาะแล้วก็ skill 2นะคะก็คือเป็นเหมือน buff นะคะให้กับเพื่อนร่วมทีมนะก็คือกดใครนะคะก็จะมีโอกาส 40% ที่จะลบ debuff นะคะในส่วนของ HP Recovery Reduction นะคะหรือว่าการลดการ heal นั่นเองเนาะแล้วก็มี การ heal ให้เพื่อนคนนั้นนะคะ 100% ของ HP ตัวน้องเองนะซึ่งน้องนะคะใส่เป็นอุปกรณ์Max HP นะคะคือน้องเนี่ย heal จาก Max HP เท่ากับตัวน้องเนี่ยต้องใส่ HP ล้วนนะคะก็จะถึกขึ้นแล้วก็จะ heal แรงขึ้นนั่นเองถ้า HP ประมาณ 100,000 นะ อันนี้ตีมาจากชามี่นะชามี่เจแบบ HP ประมาณแสนนิดๆนะคะ ก็เท่ากับว่า heal เพื่อนเนี่ยเลือกใครคือ heal คนนั้น 100,000 นะคะ ก็น่าจะเหลือๆกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีการลบ DoT นะคะ แต่ว่าถ้าใส่การ์ดเข้าไปเนี่ยจะมีการเพิ่มการเจาะเกราะให้ด้วยเนาะ เจาะเกราะเลเวล3นั่นเองอะ skill 3เหมือนกับตอนร่างปกติเลยนะคะ ก็คือกดไปปุ๊บแล้วชุบเลยนะคะ ซึ่งชุบเนี่ยจะมาพร้อมกับเลือดประมาณถ้าจำไม่ผิด 60% อะไรประมาณนี้มั้งตรงนี้เขาไม่ได้เขียนใช่ไหมแต่ถ้าอัพไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะบวกไปเรื่อยๆ น่าจะตันที่เท่าไหร่ 60ป่ะ ไม่ชัวร์นะน่าจะใช่นะ หรือ 100 เอ๊ะ อัพ 60 70 80 90 อ๋อ ใช่ เริ่มต้น 60 เต็มที่ 100 อ่ะ ก็ชุบมาเลือดเต็มหลอดนั่นเอง อ่ะ ส่วนบทLR น้องนะคะ ก็คือใช้ทีมสีเขียวล้วนนะคะ น้องจะมอบอมตะนะคะ ให้กับตัวที่ATK บวก MATK สูงที่สุดในทีมก็คือ 1 ตัว ก็คือล็อกว่า turn แรกเนี่ยไม่ตายแน่นอนประมาณนี้ แล้วก็ปลดดาวนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยถ้าไม่มีดาวเนี่ยจะค่อนข้างเล่นยากลำบากแล้วก็กากนิดนึง แต่ถ้าจะเล่นแนะนำมี 2 ดาวนะคะ เพราะอะไรนะคะทุก turn นะ ถ้าปลด 2 ดาวปุ๊บทุก turn เลยเขาจะโยน SP นะคะให้เพื่อนทุกคนในทีมเลยนะคะ1 SP เท่ากับว่ามันจะลัด ตัว SP ให้เราใช้ skill ได้เร็วขึ้นในส่วนของตัว Ultimate เนาะยิ่งตัวเพื่อนคนไหนที่ skill Ultimate เป็น skill หมู่เนี่ยก็ยิ่งจะดีมากเท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าปลด 5 ดาวนะ5ดาวเนี่ยก็ดีเหมือนกัน คือนอกจากที่จะโยน SP ให้เพื่อนแล้วเนี่ยคือถ้าตัวน้องตายนะคะน้องจะทำการ heal เลือดทุกคนในทีมนะให้เต็มหลอดก็คือ 100% เลยนั่นเอง ชีวิตแลกชีวิตมากนะคะ จังหวะนี้อ่ะประมาณนี้สรุปรวมคือการ์ดมีไหมต้องมีนะคะย้ำว่าต้องมีไม่เอาน้องก็ควรเก็บการ์ด 2 การ์ดต้องอัพดาวไหมอัพไปเลยยิ่งอัพมีเงินอัพเต็มยิ่งดีนะคะ น้องใส่ของอะไรน้องใส่ของ HP นะคะควรปลดดาวไหมควรปลดอย่างน้อย 2 ดาวนั่นเองอะน่าจะครบถ้วนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู PVP Showcase กันเลยดีกว่าอะ มาทุกคนตาแรกนะคะ เจอกับ คุณโยชิเนาะพลังค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็ทีมเนี่ยเดือดมากแดงล้วนนะคะอัสตาแมกนาโนเอลแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างเดือดพอสมควรเดี๋ยวเรามา test ดูกับทีมเดือดๆแบบนี้เลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาทุกคน เริ่มเกมมาแบบนี้ โอ้ แล้วตัว damage เขาเร็วซะด้วย damage เขาเร็วแบบนี้เราก็ต้อง กางเกาะก่อนแล้วกัน อ่ะ ชึบ มาแล้วเขาล็อกใครเอ่ย โป๊ะโอเค ล็อกอาเจนะคะอาเจ จะมี passive หรือ skill นะคะในส่วนของการที่จะดูดตีนตัวที่ ATK สูงที่สุดเนาะ แล้วก็น้องมิโม น้องมิโมต้องใช้ skill 2 เพื่อเพิ่มเจาะเกราะให้ตัว damage เราแบบนี้ โอเค เสร็จปุ๊บเฟอร์เกอเรียนเราจะจับตายนะคะ ในส่วนของ โนเอลไม่ต้องเล่น เรียบร้อย อัตตาปั่นมา โอเคละ อาเจ้เราจับตายในส่วนของอาเจ้จะใส่เป็นเซตเดิมกับคลิปที่แล้วเลยนะทุกคนเป็นเซต ATK นะคะ แม็กน่าลาก่อนเพื่อน 150,000หู แทงจริงๆนะจ๊ะ เฮ้อ แล้วก็กางมานานสกลไปอ่ะชิวๆ เสร็จปุ๊บ ชาลอตต้องโยนมานาให้ กับนี่เฟอร์เกอร์นะคะเฟอร์เกอร์เลียนเผื่อเขาใช้ในรอบถัดไปเนาะจะได้ปั๊ม SP รัวๆอ่ะแม่มดยิงมา อุ้ย อันนี้มัน heal ต่อเนื่อง น่าจะ heal ให้กับเฟอร์เกอร์เลียนแต่เราใช้ skill 3ไม่ได้นะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะบอกไปยังคือ skill 3มันเอาไว้ชุบอย่างเดียวนะถ้ามันไม่ heal นะทุกคนมันจะชุบตัวที่ตายพร้อมกับเลือดเต็มหลอดแต่ว่าใช้ไปถ้าตัวมันไม่ตายมันไม่ heal นะ เราจะใช้ skill 1ไปละกันชึบแล้วก็ heal เฟอร์เกอร์เลียนโอเค หายใจหายคอขึ้นมาหน่อยแล้วก็ เผาแล้วกัน stat เผา damage ไปบึ้ม โดนเผาไปฮะอัสตาชึบอาเจ้โอ้ยปาดใครไม่ปาดปาดเจ้แบบนี้โดนเจ้ต่อยนะไอ้หนู อุ๊ยต่อยเบามาก ต่อยเบามากเลย ตีปกติไป แล้วฝั่งตรงข้ามโอเคสวนกลับมาแล้วมิโม เอ้ยยังไม่เคยใช้ skill ประสานเลย อ๋อมันจะเพิ่ม SP กับกลางโล่อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจอยู่นะลอง test ให้ดู อ๋อกลางโล่ให้แค่ตัวเองเหรอ ก็ได้อยู่ อันนี้เขาจะประสานกับอาเจ้เพิ่ม damage อ๋อ จริงๆปกติมา turn นี้เราควรจะได้ SP เต็มแล้วแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อดได้ใช้ ultimate อีกรอบหนึ่งเนาะอุ้ยปั่นมาค่อนข้างแรงเฟอร์เกอร์เราค่อนข้างเจ็บ พอสมควรต่อยไป แล้วก็ ชาลอตจะทำการ กางเกาะ อ่ะกางมา แล้วก็แม่มดตีธรรมดาแล้วก็โดนเผา โหเลือดเราแบบปิ้มปิ่มมากเลย มาพร้อมแล้วกับ skill ultimate น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเอาแอสตาลงได้ไหมแต่ว่า แม่มดเนี่ยเอาลงได้แน่ๆแต่ถ้าเราเสี่ยงตีแอสตาแล้ว มันเลือดปิ้มปิ่มแล้วมันไม่ตายเราจะซวยนะทุกคน 49,000โอ้โหดีนะไม่ตีแอสตาไม่งั้นซวยจัดแล้วก็โยน SP เหมือนเดิมชึบ อ่ะ เอาอัสตา โอ้โหเฟอร์เกอร์เลียนตายทุกคน ไม่เป็นไรเรามีชุบ ต่อยไป โอเค สวย อาเจ้อย่างนั้นเหรอ กลาง mana zone ดีไหมนะ กลาง mana zone ชาลอตก็จะได้ด้วย ตอนนี้เรามี buff เราไม่มี mana zone นะทุกคน ขอกลาง mana zone ก่อนแล้วกัน เพิ่ม def 30% แล้วก็มีอ๋อยังไม่ถึงมิโมอีกเหรอ เอ้ยมิโมเรา โอ้โห ไม่น่าใช้เล่นเลยตอนนั้น ไอ้นี่ไม่พอ เรามีในส่วนของ passive ไม่พอนะ เราเพิ่มเจาะเกาะให้เจ้แล้วกัน อ่ะ ฮิวด้วยนะ ถ้าเฟอร์เกอเรียนไม่ตื่นก็เจ้นี่แหละ โอ้ย เฮ้ย เพื่อนเกินไป ปั่น1 ล้าน damage กำลังวางแผนแบบสวยๆ ฝันวูบเลย ดับวูบเลยฮะ กับแอสตาปีศาจ โอ้โห เรายังไม่เข็ดนะทุกคน ยังไม่เข็ดกับทีมแดงล้วน เอาอีกแล้วฮะ ทีมแดงล้วนนะ ยังไม่เข็ดนะฮะ มันต้องได้เลยวันนี้ จะเอาให้ได้ทีมแดงล้วน มา โอเค โอ้โห โดนใบ โดนใบ แล้วเราก็ยังไงดีเอ่ยแบบนี้ โดนใบมาแบบนี้ กางไปก่อนละกัน คิดอะไรไม่ออกก็กาง barrier ไว้ อ่ะ แล้วก็ ชามี่ต่อย และพัมกินพาย แม่มด combo อย่างต่อเนื่อง แล้วเราทำไงได้ แล้วเราทำอะไรได้ไหม ทำอะไรได้หรือเปล่า ทำอะไรไม่ได้นะ ก็ เจาะเกาะตามเคยนะ อาเจ้โดน โอ้โห ทั้งโดน ทั้งฟักทอง ทั้งข้ามเถิด มันเศร้าแท้ อัตตา อุ้ยแต่มันมีอมตะถึงเอาอัตตาลงแต่มันก็ ไม่คุ้ม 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 โอ้ แล้วเราแพ้ทาง แต่เราจะเอาให้ได้วะ ยังไงก็อยากจะรู้อยากจะลองว่ะ ถ้าแพ้ตอนนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัว <laughs> ถ้าชามี่ตาย เอฟเฟกต์มันก็ยังอยู่ แต่ชามี่เนี่ยบางอยู่แล้ว ค่อยให้เจ้เก็บก็ได้ โน ไอ้นี่ละกัน ลาก่อน แล้วตาปั่นมาจังหวะนี้ อุ๊ย ไม่ปั่น โอ้ย อ๋อ หมั่นไส้ เอ้า ไม่ได้ passive แม่มดทีมแดงล้วนหรอ เอ๋ ลุงงี้น่าจะเอามันลงตั้งนานแล้ว หรือว่าทีมเมื่อกี้ก็ด้วย หรือทีมเมื่อกี้ถ้าเราผ่ามันจริงๆตั้งแต่รอบแรกเราอาจจะชนะก็ได้วะทุกคน เอ้ย เอากดผิดเลย โอ้โห ไปกดให้อาเจ้โยน SP โอ้ย แทน เซ็ง เซ็งจัดๆ มา แล้วน้องก็ อ่ะ หิวไป ชึบ ราชสีห์คำรามไป เบิ่ม โอ้โห เกือบตายแต่น้องมี passive อมตะนะสำหรับน้องคนนี้ ต่อยไป ทำมาเยอะเหรอ รอบเมื่อกี้อะฮะ โกรธนะ <laughs> โกรธนะเนี่ย โกรธนะเนี่ย แต่เราก็โดนเผารัวๆ แต่เรา stat เผาโคตรเยอะ stat เผาขนาดนี้เล่นกับฟาน่าน่าจะม่วนนะฮะ ธรรมดาไป เชิบ มา โอเค เสียดายมากเราโยน SP พลาดนะเมื่อทุกคน ยิงไป หมั่นไส้ โอเค โยน SP อีกรอบนึง อ่ะ เฟอร์เกเลียน โอเคไป สังเกตว่าน้อง ทุก turn นะคะ น้อง ของอะไรนะ ลืม มิโม เขาก็จะโยน SP ให้เพื่อนเรื่อยๆนะ ไปเพื่อน ตุบ ไปหลับไป หลับให้สบายจ้ะ แล้วก็ หมั่นไส้ มา ตีมาตีกลับ ตีมาตีกลับจังหวะนี้ มา พร้อมแล้ว ที่จะ หน่วยราชสีห์คำรามบับเรียบร้อยนะ ในที่สุดเราก็เอาชนะทีมที่เราแพ้ทางได้ สะใจยังบอกไม่ถูก สะใจแบบบอกไม่ถูกไง มา นี่คือทีมแดงล้วนเนี่ยที่โคตรยอด meta นะ แต่ว่าตอนนี้ meta น่าจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามีเลโอน่ามาเนาะ ก็อาเจ้เรา <laughs> ทำ damage เกินหน้าเกินตามาก 207 นะ ถัดมาทุกคนเราเปลี่ยนตัวและเราจะมาลองเล่นน้องฟาน่ากันบ้างนะ ฟาน่าแม่มังกรเนาะ เจอกับทีมที่มีอาเจ้เหมือนกันนะ แล้วก็มีแอสตาทีมนี้น่าจะเล่นทีมผสมเป็นเขียวกับแดงมั้ง แต่เราเขียวล้วนนะ มาลอง มาทุกคนฝั่งเราได้เปิดก่อนนะ แล้วก็กางเกาะไปเลยนะ อุ้ยฟาน่าน้องมุงมิงมาก ตัวตาเล็กตาน้อย ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะกางเกาะเหมือนกัน กางไป แล้วเราก็ฟาน่าแม่มังกรเผาเลยดีไหม หรือจะเก็บ stat ไม่เก็บละกัน เล่นเกมรีบ ลองดูว่าเผาไปแล้วแหละ 203,000 260,000ดีครับ นอนนอน อือหือ <laughs> จูเลียสบอก เดี๋ยวยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> จูเลียสบอกยังไม่ได้เล่น เล่นขอเล่นหน่อย <laughs> แล้วโอ้แต่ว่าฟาน่าเราเปิดก่อนไอ้นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอนับก่อน ถ้าเราโยน เราเพิ่มเจาะเกาะเข้าไปให้ฟาน่า เท่ากับน้อง SP 2 3 4 5 เอ้ย เดี๋ยวนะทุก turn ใช่ป่ะ 2 3 4 5 6 เอ๊ะ ก็น่าจะพอดีแล้วก็ให้ชาลอตโยนให้ด้วย หรือว่าเราจะโยนให้อาเจ้เลยก็จะ make sure ว่าเราเอามันลงแน่ๆ แต่อาสตามันก็น่ากลัว หรือว่าโยนให้อาเจ้แล้วให้อาเจ้ปิดแอสตาแต่ไม่น่าปิดไหว เอาไงดีว่า โยนให้เจ้ละกันเจ้มันตีได้2รอบถ้ามันเอาตายอ่ะโยนให้เจ้เสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามก็มาดูซิว่าเล่นสายอะไรอุ้ย โอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เนี่ยฟาน่าเราตายแน่หลับเลยโชคดีที่เราโยนให้อาเจ้พอดี อัสตาเจ็บนะเมื่อกี้ทำให้เจ็บอยู่นะ หรือว่าจูเลียเนี่ย make sure ตายแน่แล้วก็ได้ใช้ skill อีกรอบหรือชาลอต แต่แอสตาเนี่ย แค้นส่วนตัวนะ จูเลียตละกันชัวร์ๆปาม ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ตามมานาโซนใส่ต่อยไปดิจังหวะนี้ อ่ะแล้วก็โอ้โหเราไม่ได้โยนมานานแล้ว เราโยนให้เจ้ก็ได้ เอามาคู่กับเจ้เนี่ย work สุดละดูทรงน้องมิโมเกิดมาคู่กับอาเจ้มากๆนะแล้วก็เอามาแบบ มาส่วนทางกับอาเจ้ฝั่งตรงข้ามนะคะเพราะมีลังดอทนั่นเองเนาะ ตีไปก่อนชึบ เอ้าลืมฮิวโอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห คิดเยอะเกินไปเนี่ย คิดเยอะเกินลืมฮิว ต่อยไปตูมโอ้ไม่ตายวะ โอ้ยคิดเยอะไปลืมฮิวนะ โอเคฝั่งตรงข้ามแล้ว มา ฝั่งเราอ่ะได้ฮิวแล้วลืมเป็นเหตุสังเกตได้อ่ะได้แล้วตื่นละ เอ้ยเจ็บเจ็บเพื่อนขอเล่นหน่อย โอ้ my god เพิ่งตื่นหลับอีกแยะเอา โอเค เพิ่งตื่นเมื่อกี้หลับอีกแยะ ไปอาสตาลาก่อย ตูม อ่ะ ต่อยไปต่อยไม่น่าเข้านะอาเจทีมกล้ามเนื้อต่อยกับทีมกล้ามเนื้ออ่ะโยนไป เจาะเกาะ แล้วก็โยน SP ไป มาอาเจทำไงต่อยมา กล้ามเนื้อต่อยกับกล้ามเนื้อ กลางมานาโซนเนี้ยเอาดิต่อยมาก็กลางกลับครับนอนๆสวย โอ้โหจะมารีวิวน้องฟาน่าน้องสลบเหมือดแต่ก็ยังโชคดีที่น้องแบบโชว์เทพตั้งแต่ต้นเกมไงคือ ปล่อยพลังไปรอบแรก260,000แต่อาเจก็นะ แท้งจริงๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ทุกคนก็นี่คือการรีวิวมิโมซ่านะคะกับทีมเขียวล้วนนะ กับทีมกล้ามเนื้อนั่นเอง <laughs> ก็ตัว DPS เราเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยเด่นเลยนะแต่อาเจเด่นสุดนะตอนแรกเจจะใส่อาเจเป็นแท้งแหละแต่ว่าแอบกลัวว่า DPS จะไม่พอก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใส่ของ DPS นะปรากฏว่าโอเคกลายเป็น DPS เลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น DPS นะที่คุมขนแกะนะคะร่างแท้งเนาะจริงๆคือเปลือกแท้คือเป็น DPS ไม่ได้เป็นแท้งนะเข้าใจกันผิดนะทุกคนอ่ะประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่เมื่ออื่นไม่หือเจอ อาย